สวัสดีครับมาอัปเดตสายพันธุ์อินทผลัมที่ Prasit Farm มุกดาหารนะครับผมก็ตอนนี้ก็ ยังพอมีให้ เลือกจับจองนำไปปลูกได้นะครับสำหรับเกษตรกร ที่อยากจะปลูกอินทผลัมหรือมีอยู่แล้วก็อยากจะปลูกเพิ่มนะครับกำลังมองหาสายพันธุ์อะไรอยู่ก็ทักทายกันเข้ามานะครับก็สายพันธุ์แรกเนาะที่จะแนะนำก็เป็นสายพันธุ์จาวิดนะครับจาวิดตัวนี้เนี่ยต้นผู้นะครับหาค่อนข้างยากนะครับ ไม่ค่อยมีนำเข้ามานะครับหรือไม่ค่อยมีขายนะครับผมเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างหายากแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่มีจันใหญ่มากนะครับผงเกสรก็เยอะนะครับผมใบฮีแดงคือต้นนี้นะครับเป็นสายพันธุ์ที่ชุดนี้เนี่ยเลี้ยงไว้นานแล้วนะครับจนออกใบขนนกนะครับผม นะครับ ก็เหลืออยู่ถาดหนึ่งนะครับผม ก็น่าจะหมดแค่นี้นะครับ คงจะ นานๆทีเข้ามาหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่าสายพันธุ์ค่อนข้าง สั่ง ทำพิเศษนะครับผมสำหรับบาฮีแดง ครับต่อไปก็เป็นสายพันธุ์บาฮีครับของ ดี พี ดี นะครับก็เป็นสายพันธุ์ที่ตอบโจทย์ในบ้านเราเวลานี้คือผสมติดง่ายแล้วเข้ามาก่อนหน้า ทุกๆสายพันธุ์นำมาปลูกที่ประเทศไทยนะครับก็เป็นแลบ ดี พี ดี นี่แหละครับผมทรงต้นกล้าก็แข็งแรงสมบูรณ์กระบอกหยักนะครับทรงดอกไม้นะครับ ชุดนี้ก็ กำลังโตงามพร้อมที่จะลงดินได้เลยนะครับผม อ่าบาฮี ดี พี ดี เนาะนะครับอันนี้ก็บาฮี ดี พี ดี บาฮีอิหร่านนะครับอิหร่านก็ ถูก ขายไปก็เยอะนะครับผม ถามว่าอิหร่านกับบาฮี ดี วี ดี แตกต่างกันยังไงก็ไม่ไม่ไม่ต่างกันนะครับในเรื่องรูปลักษณ์ทรงผลนะครับแล้วก็รสชาตินะครับผมเพียงแต่ว่าต้นกล้าเนี่ย ค่อนข้างที่จะต่างกันอยู่มาจาก อังกฤษนะครับผม เนี่ยทรงต้นก็เป็นอย่างนี้สวยงามนะครับแล้วก็กระบอกก็ มีความต่างกันมากนะครับกระบอกหยัก ส่วนอิหร่านก็กระบอกกลมนะครับผมแล้วก็ตัววัสดุข้างในเนี่ยเป็นฟิตมอส ซึ่งของ ดี วี ดี เนี่ยเขาจะอัดแน่นมากนะครับแน่น นะครับบีบจะลำบากหน่อยนะครับผมแต่การเคาะออกมาก็ง่ายนะครับ ส่วนตัวของอิหร่านนะครับตัวฟิตมอสข้างในเนี่ย นะครับเวลาเราเอานิ้วจิ้มลงไปเนี่ยก็จะยุบลงง่ายนะครับผม ทำให้เวลาฝนตก มาเนี่ยหรือเรารดน้ำเนี่ยมันก็ทำให้หายไปยุบไปเราก็ต้องมาเติมดินตรงนี้บ่อยๆนะครับผมนะ นะครับสำหรับของอิหร่านฟีดมอสก็ยุ่ยง่ายนะครับแล้วก็ เบลมนะครับหนึ่งสองห้านะครับเบลมก็หลายๆท่านถามหา นะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ สำหรับเบลมเนี่ยผมได้ชิมเมื่อตอนที่จะนำต้นเข้ามาเนี่ยก็เป็น สายพันธุ์ที่ผมว่า อืมหวานมากนะครับกากน้อยรูปผลก็เป็นสีชมพูน้ำตาลหน่อยนะครับผมผลก็จะแปลกๆก็คือแปลกตาเลยแหละนะครับผมและรสชาติก็หวานนะครับ คือสายพันธุ์นี้กินสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเรื่องฝาดเรื่องอะไรเนี่ยผมว่าน่าจะฝาดน้อยกว่าตัวอื่นๆนะครับแล้วก็หนึ่งสามเจ็ดนะครับหนึ่งสามเจ็ดก็เหลือ น่าจะเหลืออยู่ต้นเดียวมั้งครับผมหนึ่งสามเจ็ดเนาะเป็นผลสีเหลืองนะครับทรงผลใหญ่นะครับ รสชาติก็ บอกตรงๆแล้วผมก็ยังไม่เคยชิมนะแต่เพื่อนๆหลายคนที่เขาได้ชิมกันแล้วว่าโอเคผ่านนะครับผมเนาะสำหรับต้นกล้าพันธุ์ก็ค่อนข้างหายากนะครับสำหรับนักสะสมสายพันธุ์เนาะ นะครับผมหนึ่งสองสี่นะครับหนึ่งสี่ก็ เป็นสายพันธุ์คล้ายๆกับ ซุกกะรี่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ฮัตซาวีนะครับผม ก็ทรงผลคล้ายๆกันมากนะครับ หัวกลมท้าย ยาวเนื้อเยอะนะครับผลใหญ่พอสมควร นะครับผมกานามิผู้นะครับกานามิผู้ก็เป็นสายพันธุ์ที่ตอบโจทย์เลยล่ะ นะในเวลานี้ที่เราได้ใช้มาเนี่ย ก็กานามิผู้เนี่ยโอ้โห จันใหญ่มากนะครับแล้วก็ ผง เกสรเนี่ยเยอะเหมาะสำหรับคนที่ปลูก ที่มีตัวเมียเยอะๆนะครับส่วนที่ทำเชิงพาณิชย์เนี่ยผมว่าน่าจะติดสวนไว้สักแต่ถ้าทำทำเชิงพาณิชย์ผมแนะนำให้ใช้ตัวที่เขาคัดสรรพ่อพันธุ์มาดีกว่านะครับเพื่อจะให้เขาได้ แน่นอนปลอดภัยชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเอาละครับท่านชอบ สายพันธุ์ไหนชื่นชอบสายพันธุ์ไหนก็ทักทายเข้ามานะครับผม ก็มีให้เลือกนะครับผม ก่อนจะจัดส่งทุกครั้งผมก็จะมีการ ส่งถ่ายรูปให้ดูทุกครั้งนะครับ ท่านจะเห็นภาพ ก่อนได้รับต้นไม้แล้วก่อนจ่ายตังค์ด้วยซ้ำไปนะครับผม นะครับสำหรับ Prasit Farm มุกดาหารนะครับ ครับกราบขอบพระคุณมากๆครับทุกท่านครับที่อุดหนุนและก็ที่ไว้วางใจ Prasit Farm มุกดาหารนะครับผม นะครับ ติดตามในเพจได้นะครับ Prasit Farm มุกดาหารหรือช่อง YouTube นะครับ Prasit Farm มุกดาหารนะครับผม หรือท่านสนใจที่จะสอบถามทางโทรทางไลน์ก็ ทักทายกันเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ในใต้ลิงก์นะครับผมเนาะนะครับ สำหรับราคาก็คุยกันได้นะครับผมรับมากรับน้อยนะครับผม รับรองว่าไม่ไม่แพงนะ ฮะไม่แพงนะครับผมสำหรับเกษตรกร นะนะครับเหมาะสำหรับการที่จะลงไปปลูกเลยนะครับพฤษภานี้นะครับผมไม่ต้องทำหลุมนะลงเลยเลยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ